<laughs> ดูดิ ซีด เอาจริงนะ เอาจริงนะ ลูกค้าไม่เจ็บหรอกนะ
มัน
<laughs> ตัดเพลินมันนะ แต่ช่างนี่พากให้เมามันเหลือเกิน <laughs> บอกช่างมือเบามากนะ แต่พากให้เมามันเหลือเกิน โอ้นะ แต่ข้างนี้สิคะ เนี่ย ดูดิ ดูดิ ปวดยัง ตุ๊บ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 ยัง
คัน
คันใช่ไหม นั่นนะ ความม้วนของเขาอ่ะ จิตไม่อยากจะอยู่อ่ะ ดูดิหนู
อืม
ใกล้มาใกล้ๆมาใกล้ๆ ดูดิความม้วนอ่ะ เล็บม้วนมากอ่ะ ม้วนมาก ดู จะม้วนไปไหนนักหนา ทั้งเล็บทั้งเนื้อเลยอ่ะ
อือหือ
คือแบบตอนนี้ได้ดูแบบใกล้มากเลยใช่ไหมหนู
มาก
<laughs> ดูดิ ดูดิ
อือหือ
เล็บออกหมดแล้วเหลือหนังอ่ะ ดูดิ หนังเหลือเป็นก้อนๆเลย
หนังเยอะแล้วด้วย อือหือ
เป็นก้อนๆเลย ไตแข็งเป๊กด้วยอ่ะ ไม่รู้ไปม้วนอยู่ทำไมนักหนาเนาะ โล่งเลย
<laughs>
จากเมื่อกี้แข็งๆโล่งเลย
อืม
โอเค โล่งเลยอ่ะ โบเลย ที่สุด ข้างนี้ยังเหลือหนัง หนังยังมี
เก็บละเอียดมาก
<laughs>
อือหือ
หนังยังมี โอ้ ที่สุด
โบเลยจ้า
ดูดิ ยาวเลย ทั้งเล็บทั้ง ปวดมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ปวดจ้ะ
โอ้ย ขนาดไม่ปวดเนาะ หนังดูดิ ขนาดไม่ปวดมานะเนี่ย มันขบหนังด้วยเนาะ
ใส่เท้าหัวเหล็กไง
อ๋อ เดี๋ยวนี้ใส่แต่ตรงหัวเด็กใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้ย ข้างนี้ม้วนมาก พวกบอกตัดไม่มีปวดมีแต่มัน <laughs> ยิ่งให้ถ่ายให้ด้วยนะเขาบอกว่ามันดีจังเลย จากตอนแรกอะที่จะว่าเก่งว่าตัดเล็บแล้วไอ้นี่หนู ตอนนี้เก่งกลัวกล้องสั่น <laughs> เออ
อืม แข็ง
หนังแข็งมาก นิดนึงนะหนูนะ
จ้ะ
หนังแข็งมาก มาใกล้ๆเลย ซูมใกล้ๆเลย ดูดิ โอ้ยดูหนัง ดูหนังดิ อือหือ ขาด ความม้วน ความม้วนลงลึกมาก โอเค ดูโบเลย
อืม